วันนี้ผมจะมาทำการสอน การวางโรงงานและการซื้อโรงงานนะครับ ขั้นตอนแรก เราจะทำการซื้อโรงงานนะครับ ให้ทำการเก็บโรงงานที่มีอยู่ก่อนนะครับ เก็บไป2นะครับ แล้วทิ้งไว้ครับ แล้วเปิดโปรแกรมบอทนะครับ ถ้าเด้งขึ้นมานะครับ ให้กด cancel นะครับ ถ้ากด yes นี่โปรแกรมจะไม่ขึ้นครับ และจะเข้าไปสู่เว็บไซต์ อะไรไม่รู้นะครับ เว็บไซต์ของบอทนะครับ กด cancel นะครับ ก็จะขึ้นโปรแกรมขึ้นมาครับ แล้วกด start นะครับ รอจนกว่าโปรจะรันเสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาคลิก Auto Use นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ เลื่อนลงมาครับ ตรงแถบนี้จะมี Buy Item Option นะครับ แล้วติ๊กตรงที่ Buy Item นะครับ แล้วเลือกอันแรกนะครับ ผมจะซื้อโรงงานนะครับ ก็คือ Workshop นะครับ ตรงนี้นะครับ Workshop คลิกเลยนะครับ ผมจะซื้อประมาณ 16 โรงนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขไปเลยนะครับ แล้วกด Add นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงนะครับ แล้วกด Save นะครับ โดยตรงนี้ไม่ให้ติ๊กไว้นะครับ ไม่ให้ติ๊กนะครับ กด Save เลยนะครับ แล้วมาที่ Main ครับ แล้วกด Start เลยนะครับ รอครับ รอจนกว่าจะซื้อได้นะครับ ซื้อได้แล้วครับ ตรงนี้ครับ รวมเป็น 18 เวิร์กช็อปครับ และที่วางมีอีก 2 เวิร์กช็อปครับ รวมเป็น 20 นะครับ แล้วเราก็ทำการปิดเลยครับ ถ้าซื้อสำเร็จจะไม่มีการติด Error เลยนะครับ ปิดเลยครับ แล้วเรามาเข้าโปรแกรม Chalet นะครับ โทษครับ เข้าเกมก่อนครับ refresh หนึ่งครั้งครับ Windows หมดอายุนะครับ ทำอะไรก็เลยช้าหน่อย ได้แล้วครับ 18 โรงงาน เราก็วางให้ครบ 4 โรงงานก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เมื่อวาง 4 โรงงานแล้วครับ เปิดโปรแกรม Chalet เลยนะครับ โปรแกรม Chalet นี่ ตอน setup นี้จะต้องลงคู่กับโปรแกรม Java นะครับ หา search ในเน็ตดูครับ เมื่อเปิด Chalet เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกตรงที่เก็บสิ่งของนะครับ ผมจะเลือกใช้ Stonehenge นะครับ ในการวางนะครับ คลิกที่ Stonehenge ครับ คลิกไว้นะครับ อย่าเพิ่งวางนะครับ ย้ำว่าอย่าเพิ่งวาง แล้วเรามาคลิกที่โปรแกรม Chalet ครับ กดหยุดตรงนี้นะครับ แล้วคลิกขวาตรงนี้นะครับ FB Clean นะครับ แล้วทำการ break point นะครับ คือการหยุดโปรแกรมไว้นะครับ หยุดตัวเกมไว้นะครับ แล้วเราก็ทำการวางนะครับ เมื่อวางเสร็จโปรแกรมก็จะรันครับ หาคำว่า Flash Service นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ Flash Service คลิกไว้นะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ Edit Request นะครับ แล้วก็คลิกตรง AMF นะครับ เราก็มาคลิกตรง param นะครับ คลิกบวกตรงหน้าเลยนะครับ แล้วคลิกโฟลเดอร์ที่ 1 นะครับ ก็จะขึ้นชื่อ Stone Henge ขึ้นมานะครับ แล้วดับเบิลคลิกเพื่อเปลี่ยนนะครับ เราต้องวางโค้ดเป็น workshop underscore 01 ครับ ตัวแรกนี่ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ W แล้วกด execute นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วเราก็มาปล่อย breakpoint นะครับ 2 ที่นะครับ ข้างบนนี้ที่ มันจะมี 2 ชั้นนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มา refresh ครับ ได้แล้วครับ 5 โรงงานครับ เราจะวางกี่โรงงานก็ได้นะครับ แล้วแต่จะขยันนะครับ การวางโรงครัวก็เหมือนกันนะครับ ต้องใช้โค้ดครับ โรงครัวก็จะเป็น kitchen นะครับ ตัว K ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ แล้ว underscore 01 ส่วน studio ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัว S ใหญ่ studio underscore 01 เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะหาโค้ดมาวางให้นะครับ จบแล้วครับ